ล่าสุดครับมีข่าวดีมากๆสำหรับชาวไทยเราคือทางสหรัฐได้สั่งแบนเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ของฮุนเซนเป็นที่เรียบร้อย งานนี้เจ็บหนักหลักแสนล้านบาทเลยทีเดียว และด้านฮุนเซนเองล่าสุดสั่งจับนักข่าวสองคนยัดเข้าคุกด้วยข้อหากบฏ ด้วยเหตุเพราะถ่ายรูปติดทุ่นระเบิด แล้วยังมีสไนเปอร์ BHQ ห้าวจะยิงภูมะเขือไทย ขอเริ่มกันที่อัปเดตสถานการณ์ชายแดนก่อนครับ ล่าสุดในวันที่ เก้า กันยายน สองห้าหกแปด บริเวณบ้านหนองจาน ชาวเขมรเริ่มน้อยลงแล้ว ทางผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง ของไทยเรา ผอ.ชัยณรงค์กาสีก็ออกมายืนยันแล้วว่าสถานการณ์ตรงบริเวณเพิงพักใกล้ๆหลักเขตที่ สี่สิบหก บ้านหนองจานตอนนี้ฝั่งเขมรมีประชาชนอยู่ประมาณ สิบ คน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของเขาอีกประมาณ หกถึงเจ็ด นายเท่านั้นเอง
อ้าววันก่อนๆยังมาเป็นร้อยๆเลยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เลยครับ ตอนแรกนี่มากันเยอะมาก ช่วงต้นเดือนประมาณวันที่ สี่ กันยาที่เราไปปักป้ายประกาศให้ออกจากพื้นที่ของเรา ตอนนั้นชาวเขมรมารวมตัวกันเกือบ สามร้อย คนเลย แต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วเหมือนมาปักหลักไว้เป็นสัญลักษณ์มากกว่า สงสัยงบเสบียงจะเริ่มหมดครับไม่เหมือนทางฝั่งเราที่ประชาชนพร้อมใจกันช่วยบริจาคเสบียงและอุปกรณ์อื่นๆให้ทหาร
ค่ะ
ส่วนทางเขมรเขารอมากินของฟรี รอการจ้างประท้วงจากทางรัฐบาลของเขาอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ส่วนในพื้นที่อื่นๆนั้นความตึงเครียดยังคงมีอยู่ ทหารทั้งสองฝ่ายก็ยังตรึงกำลังกันอยู่ มีรายงานจากหน้าแนวของเราว่า ทหารเขมรยังคงขนกำลังเติมไปที่แนวหน้า และที่สำคัญที่สุดมีการเร่งขุดดินใส่กระสอบทำบังเกอร์ในหลายๆพื้นที่อย่างต่อเนื่อง คือขุดกันหลายที่มากครับ แต่ละวันนี้ภาพมาไม่ซ้ำกันเลย ทั้งบริเวณพื้นที่และบริเวณพื้นที่ของชาวบ้านอย่างเช่นสวนยางพารา และล่าสุดหน่วยสไนเปอร์ของ BHQ ได้เล็งปืนส่องความเคลื่อนไหวของทหารไทยบนยอดภูมะเขือ พร้อมระบุว่าหากได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือ ตนสามารถเด็ดหัวนายทหารไทยบนยอดภูมะเขือได้อย่างสบาย ก็เป็นห่วงพี่ๆทหารไทยจริงๆนะครับ ยังไงก็ประมาทเขมรคลั่งพวกนี้ไม่ได้จริงๆ
จริงค่ะ
ถึงบางทีเราจะรู้ว่าพวกนี้มันโพสต์เอาคอนเทนต์เอายอดวิว แต่ถ้าหากเขมรมันคลั่งขึ้นมาก็อันตรายกับพี่ๆทหารไทยเหมือนกันครับ แต่ทางทหารเราเฝ้าตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว พร้อมตอบโต้ทันทีถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังมีอีกเรื่องของฝั่งเขมรก็คือ มีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของเขมรชื่อตั้งจิมเลงเขาปิ๊งไอเดียสุดบรรเจิดบอกว่าเกราะกันกระสุนมันแพงเลยไปเอาจานไถของรถไถนาเนี่ยแหละมาทำเป็นเกราะแทน โดยเอาปืนลูกกรดขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ มายิงทดสอบ ปรากฏว่ายิงไม่ทะลุ พอทดสอบผ่านปุ๊บเขาก็เอาแก๊สมาตัดจานไถ ดัดแปลงยัดใส่เสื้อก่อนแล้วก็ส่งมอบให้ทหารที่ชายแดนเลย
เบอร์นะคะเขาเอาปืนลูกกรดมายิงทดสอบเนี่ยแล้วในสนามรบจริงๆทหารไทยเราใช้ปืนลูกกรดกันด้วยเหรอคะ
<laughs> คือฉันต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าในกองทัพไทยเราไม่มีการใช้กระสุนขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ เป็นอาวุธหลักในสนามรบอยู่แล้ว อาวุธประจำกายมาตรฐานของทหารราบเราคือปืนเล็กยาวจู่โจมอย่างทาวอทายี่สิบเอ็ด ยู วี ทาวอแฮปหรือไม่ก็ปืนตระกูล เอ็ม สิบหก กับ เอช เค สามสิบสาม ซึ่งปืนพวกนี้ทั้งหมดใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต
ค่ะ
คือกระสุนจุดสองสอง แอล อาร์ ที่เขาออกมายิงโชว์เนี่ยมันเป็นกระสุนขนาดเล็กหัวกระสุนเป็นตะกั่วความเร็วต่ำพลังงานจนน้อยมาก ส่วนจานไถเนี่ยมันทำจากเหล็กกล้าคาร์บอนสูงหรือเหล็กโบลอนที่แข็งมากๆ หนาประมาณ ห้าถึงหก มิลลิเมตร มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ากระสุนกะโหลกกะลาแบบนั้นยิงไม่เข้า แต่ กระสุน ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรของกองทัพไทยเราเน่ะหัวกระสุนมันมีแกนเป็นเหล็กกล้า ออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะโดยเฉพาะ มีความเร็วสูงพลังงานสูงกว่ากันไม่รู้กี่เท่า กระสุนแบบนี้สามารถเจาะแผ่นเหล็กหนา สามจุดห้า มิลลิเมตรได้สบายๆที่ระยะ ห้าร้อย เมตรเลย ดังนั้นนะไอ้เกราะจานไถที่หนาแค่ ห้าหก มิลลิเมตรเนี่ย เจอกระสุนมาตรฐานของทหารไทยเราเข้าไปในระยะยิงปกติ ทะลุเป็นรูแน่นอน เผลอๆจะอันตรายกว่าเดิมอีกเพราะว่าเศษเหล็กจากจานไถที่แตกเนี่ยมันอาจจะกระเด็นเข้าตัวทหารเขาเองด้วยซ้ำ
แต่ละอย่างเขมรนี่สุดยอดจริง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องบันเทิงจากทางฝั่งเขมรนะครับที่มีให้เรามาได้ผ่อนคลายกันทุกวัน มาต่อกันอีกเรื่องที่ทำให้ชาวเขมรวิพากษ์วิจารณ์ฮุนเซนอย่างหนักนะครับเรื่องนี้เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองห้าหกแปด มีนักข่าวออนไลน์ชาวเขมรสองคนคือนายพลโสเพียกับนายเพียบภาระจากสำนักข่าว ที เอส พี หกแปด ออนไลน์ถูกทางการจับกุมสาเหตุก็เพราะว่าเขาสองคนไปเผยแพร่ภาพถ่ายหมู่แถวแถวปราสาทตาควายแล้วในรูปดันไปติดภาพทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง เข้า
คงหาว่านักข่าวสร้างเรื่องเท็จแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แล้วเขาตั้งข้อหาอะไร
เขาไม่ได้ตั้งข้อหาธรรมดาเขาตั้งข้อหากบฏเลยในหมวดที่ว่าให้ข้อมูลเท็จต่อต่างประเทศสร้างความเสียหายในการปกครองโทษจำคุกนี่หนักมากตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบห้า ปีเลยทีเดียวตอนนี้ทั้งสองคนถูกขังอยู่ที่เรือนจำในจังหวัดเสียมราชมีรายงานว่าภรรยาของนักข่าวคนหนึ่งต้องอัดคลิปวิดีโอออกมาขอโทษฮุนเซนแล้วก็นายกฮุนมาเน็ตเพื่อร้องขอให้ช่วยแทรกแซงคดีของสามีด้วย
โห เล่นกันแรงขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับแรงแบบนี้เลยและนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่นักข่าวในเขมรโดนแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็มีนักข่าวเก่งๆที่ไปทำข่าวเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์ก็โดนจับในข้อหายุยงปลุกปั่นเหมือนกันจนสุดท้ายพอได้ประกันตัวออกมาก็ต้องประกาศเลิกทำอาชีพนักข่าวไปเลยเพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหวหรือนักข่าวที่ไปทำเรื่องสิ่งแวดล้อมการลักลอบตัดไม้ก็โดนคุกคามหนักบางคนถึงขั้นถูกยิงเสียชีวิตเลยก็มีมันเป็นรูปแบบที่ชัดเจนว่ารัฐบาลเขาพยายามจะปิดปากสื่ออิสระทั้งหมดเพื่อไม่ให้ใครกล้ามาขุดคุยเรื่องเน่าๆที่รัฐบาลหรือผู้มีอิทธิพลเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งล่าสุดทางชาวเขมรก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักว่าไปทำแบบนี้กับนักข่าวทำไมบางก็ว่านักข่าวเป็นวีรบุรุษกล้าที่ไปถ่ายภาพพื้นที่จริงให้ดูเสี่ยงอันตรายเข้าไปในพื้นที่สู้รบในพื้นที่ปราสาทตาควายบางคนก็ไม่นี่มันระบบเผด็จการชัดๆ
อือหือ เพิ่งรู้เหรอคะว่าฮุนเซนใช้ระบบเผด็จการ
นั่นแหละครับมาถึงข่าวดีของคนไทยเราเลยครับล่าสุดเขมรโดนสหรัฐอเมริกาจัดหนักแล้วนะครับเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองห้าหกแปด กระทรวงการคลังของสหรัฐโดยหน่วยงานที่ชื่อว่า โอ แฟค โอ เอฟ เอ ซี
ได้ประกาศมาตรการคว่ำบาตรเครือข่ายแก๊งต้มตุ๋นออนไลน์ขนาดใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีฐานที่มั่นสำคัญอยู่ในพม่ากับเขมรนี่แหละครับ ถึงแม้ว่าในตอนแรกดูเหมือนเขมรจะมาซบอเมริกาดูญาติดีกันแต่สุดท้ายก็ไปกันไม่รอดครับ
แสดงว่าที่อเมริกาก็โดนแก๊งต้มตุ๋นหลอกกันเยอะน่าดูเลยสิคะ
ใช่เลยครับ ที่อเมริกาเขาเดือดร้อนหนักมากครับ เพราะแก๊งพวกนี้มันไปหลอกคนอเมริกันจนเสียหายยับเยิน ตัวเลขที่เขาเปิดเผยมานี่น่าตกใจมาก เขาบอกว่าแค่ในปี สองห้าหกแปด ปีเดียว คนอเมริกันโดนหลอกไปเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ คือโดนหนักกว่าไทยเราหลายเท่าตัวมากๆครับ
หนึ่งหมื่นล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยนี่มันเท่าไหร่กันคะ
คิดเป็นเงินไทยกลมๆก็เกือบ สี่แสนล้านบาท แล้วตัวเลขนี้มันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มันเลยเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้อเมริกาต้องลงมาจัดการขั้นเด็ดขาด ที่มันเลวร้ายไปกว่าการหลอกเงินก็คือ เบื้องหลังศูนย์หลอกลวงพวกนี้มันมีการค้ามนุษย์และบังคับใช้แรงงานด้วย คือเขาไปหลอกคนจากต่างประเทศมาทำงาน พอมาถึงก็ยึดพาสปอร์ตกักขัง ทำร้ายร่างกาย บังคับให้ไปหลอกคนอื่นต่อ ใครทำยอดไม่ได้ก็โดนซ้อม โดนทรมาน มันคือขุมนรกบนดินดีๆเนี่ย
แล้วใครในเขมรที่โดนคว่ำบาตรบ้าง เป็นคนระดับไหน
รอบนี้ที่โดนในเขมรมีทั้งหมด สิบ บุคคลและบริษัท ส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจชาวจีนที่ได้สัญชาติเขมรไปแล้ว แล้วก็ไปตั้งศูนย์ปฏิบัติการใหญ่โตในเมืองอย่างสีหานุวิล บาเวต ชื่อที่โดนก็อย่างเช่น นายดงเล่อเฉิง หรืออีกชื่อคือเฮงตง คนนี้เป็นประธานบริษัท Golden Sun Sky ที่ทำคาสิโนบางหน้า อีกคนคือนายซุยไห่มิน คนนี้ประวัติโชคโชนมาก เคยโดนศาลจีนตัดสินจำคุก สิบ ปี คดีพนันออนไลน์มูลค่าเป็นพันล้านดอลลาร์ แต่หนีมาอยู่เขมร แล้วก็มาตั้งโรงแรม เค บี Hotel ที่กลายเป็นศูนย์ค้ามนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปซะงั้น
บริษัทใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ยังมีอีกสองคนคือนายเฉินอัลเลนกับนายซูเหลียงเซงสองคนนี้ก็เชื่อมโยงกับโรงแรม เค บี แล้วก็ยังมีธุรกิจอื่นๆอีกเพียบ ที่สำคัญคือไปตั้งธนาคารพาณิชย์ชื่อ เอช เอช Bank ขึ้นมาด้วย ซึ่งคาดกันว่าน่าจะเป็นช่องทางหลักในการฟอกเงินที่ได้มาจากการอาชญากรรมพวกนี้เลย
อือหือ มีธนาคารเป็นของตัวเองเลยเหรอคะ
ไม่ใช่เล็กๆเลยครับ มันเป็นองค์กรอาชญากรรมระดับโลกที่ทำเงินมหาศาล และก็มีผู้มีอิทธิพลในเขมรคอยให้ความคุ้มครองอยู่เบื้องหลัง ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับความช่วยเหลือจากฮุนเซนนั่นเอง ทีนี้การคว่ำบาตรครั้งนี้มันส่งผลกระทบขนาดไหน ทรัพย์สินที่โดนอายัดมีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วตระกูลฮุนเองจะเสียรายได้ไปเท่าไหร่ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่ามาตรการของ โอ แฟค เมื่อหลักๆ คือการอายัดหรือบล็อกทรัพย์สินไม่ใช่การยึดในทันที หมายความว่าทรัพย์สินอะไรก็ตามของคนที่โดนขึ้นบัญชีดำที่อยู่ในอเมริกา หรือทำธุรกรรมผ่านระบบการเงินของอเมริกาจะถูกแช่แข็งทันที ขยับไม่ได้ โอนไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ
ส่วนมูลค่าทรัพย์สินที่ถูกอายัดโดยตรงในอเมริกานั้น ในประกาศไม่ได้ระบุตัวเลขที่แน่ชัดเอาไว้ แต่ผลกระทบที่หนักหนาสาหัสกว่านั้นคือ การที่เครือข่ายทั้งหมดนี้จะถูกตัดขาดออกจากระบบการเงินโลกที่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลัก ซึ่งมันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินเลย
แล้วรายได้ที่เขาจะเสียไปล่ะคะ พอจะประเมินได้ไหมคะ
อันนี้แหละคือจุดตายของเครือข่ายนี่เลย อเมริกาบอกว่าปีนี้เขาเสียหายไป หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์จากแก๊งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีข้อมูลจากหลายแหล่งบอกว่าเขมรเป็นศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง อาจจะใหญ่กว่าฝั่งพม่าด้วยซ้ำ ถ้าเราประเมินแบบเบาๆว่า ปฏิบัติการในเขมรเป็นต้นตอของความเสียหายสักครึ่งหนึ่ง ก็คือ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ แล้วเครือข่ายใหญ่ๆ ที่โดนคว่ำบาตรไป สิบ รายชื่อเนี่ยเป็นผู้เล่นระดับบิ๊กๆ ที่ควบคุมโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญ ทั้งคาสิโน โรงแรม ธนาคาร ถ้าให้เครือข่ายนี้มีส่วนแบ่งในเค้กก้อนนี้สัก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่ารายได้จากอาชญากรรมที่เครือข่ายนี้ทำจากคนอเมริกันกลุ่มเดียว ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี
โอ้โห สองพัน ถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์ต่อปี งานนี้เรียกว่าตัดท่อน้ำเลี้ยงท่อใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดหมื่น ล้านถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทเลยนะฮะ นี่คือเงินสกปรกมหาศาลที่หล่อเลี้ยงเครือข่ายอาชญากรรม และอาจจะรวมถึงผู้มีอิทธิพลในเขมรด้วย การคว่ำบาตรของอเมริกาครั้งนี้ก็คือไปทุบหม้อข้าวใบใหญ่นี้ให้แตกดังโพะเลยครับ
เป็นข่าวดีจริง ๆ ค่ะ
พอเราเอาเรื่องทั้งหมดมาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ ที่ชายแดนทำเป็นตึงเครียด ปลุกกระแสชาตินิยม ในประเทศก็ไล่ปิดปากสื่อ จับนักข่าวเข้าคุก ทั้งหมดนี้มันก็เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคนในประเทศ และประชาคมโลก ออกไปจากปัญหาใหญ่ที่เน่าเฟะอยู่ข้างใน นั่นก็คือการที่ประเทศตัวเอง กลายเป็นแหล่งฟอกเงิน และศูนย์กลางขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดมหึมา จนมหาอำนาจอย่างอเมริกาต้องยื่นมือลงมาจัดการเอง
ดูท่าแล้วดาบนี้ของอเมริกาน่าจะหนักกว่าการรบกับไทยเราอีกนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ งานนี้บอกได้คำเดียวว่าอาการหนัก ต้องรอดูกันว่ารายได้ที่หายไปมหาศาลขนาดนี้ ฮุนเซนจะพาเขมรไปต่อได้สักกี่น้ำ ซึ่งก็คงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยแหละครับ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทัลมิน สวัสดีครับ